มึงรีบโห มึงรีบโหมาแล้วมาแล้วหนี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 เออโอ้ยสัตว์ มึงโกงกูเดี๋ยวมึงเจอคาถาไฟกูเออเออ ครับในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ยากนั้นเกมเมอร์สมัยก่อนเขาเล่นเกมอะไรกันนะครับผมสมัยผมหัวเกรียนๆเนี่ยถือน้ำโอเลี้ยงมัดปากถุงเนี่ยนะครับผมเล่นเกม Little Fight 2 ครับผมเป็นเกมทำลายมิตรภาพนะครับเป็นเกมด่าพ่อเพื่อนแล้วก็เป็นเกมที่ทำให้เราได้รู้จักการป้องกันตัวนะครับเพราะว่าเราจะสามารถต่อยกับเพื่อนได้ตลอดเวลาเมื่อเราเล่นเกมนี้นะครับผมแล้ววันนี้ผมนั่งคิดถึงเกมนี้สุดหัวใจนะครับผมเลยทำการได้ไป ดาวน์โหลดฟรีครับเมื่อผมได้ดาวน์โหลดไปแล้วผมก็ได้ลองเล่นดูสักนิดหนึ่งผมเลยรู้สึกว่าโอ้ my god นี่มันคือเกมที่เราคิดถึงมากๆเลยครับผม Little Fight 2 Naruto Mod นี่ครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูนะครับผมเอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมผมในตอนนี้นะครับนี่ไม่ใช่เกม FiveM หรือเกม GTA อะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือเกม Legend of Game นะครับผมมันคือเกมตำนานนะครับเกมหนึ่งที่ผมเล่นแม่งตั้งแต่เด็กน้อยนะครับผม ผมจะโชว์ skill การเล่นที่ว่าได้สะสมมาเป็นเวลา 4-5 ปีนะครับตอนสมัยผมถือโอเลี้ยงมัดถุงอยู่ร้านยาป่าแม่เจิมอะครับนะผมจะเล่นเกมนี้ทุกคนได้ดูกันนะครับอันดับแรกเลยเราต้องกดเกมสตาร์ทก่อนนะครับอ๋อเหี้ยค้างไปแล้วไอสัตว์ <laughs> กูค้าง ไอสัตว์ เข้าใหม่ไอเหี้ย ได้แล้วโอ้ยเหี้ยตกใจ เสียงมันดังมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเอาช่างแม่งครับอ๋อผมจะให้ทดสอบไม่ใช่ทดสอบดิผมจะเล่นเป็นโหมดแบบว่า basic basic เลยครับคือโหมดสู้กันแบบหนึ่งๆนะฮะ ผม ได้ฝึกเล่นเป็นเวลา5 ปีแล้วคงไม่ต้องเลือกแล้วเคยทุยคงไม่ต้องฝึกแล้วแหละนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามี status อะไรบ้างนะครับผม ไม่รู้อ่ะทุกคนนะสุ่มๆไปแล้วกันนะ ผมเล่นนารูโตะเดี๋ยวผมต้องเป็นพระเอกอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เลือกตัวละครที่จะให้สู้กันกับผมนะครับ random ไปเลยครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยผมเจอการะทุกคน กูจะสอนเทคนิคการเล่นให้มึงดู แป๊บนึงนะ
お色気の術。
<laughs> คาถามหารันจวน <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว มันกันได้ไอ้หลบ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 โอ้
お色気の術。
โอ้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  fuck fuck เฮ้ยมันโกงอ่ะมันบินได้อ่ะไอ้เหี้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ นี่ก็ยิงจังเลยเหี้ยเฮ้ยมึงกูขอเวลานอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห ผมว่ามึงเก่งเกินไปมึงว่ามึงเฟี้ยวอ่ะมึง ทุกคนทุกคนทุกคนแพ้บอททุกคนหนีไปเฮ้ยถามหมาหมู ไอ้กูแพ้บอทถามหมาหมูไอ้
影分身の術。
นี่ไงสัตว์ โอ้โหโคตรกากเลยเฮียละแยกกูไอ้สัตว์
螺旋丸。
เฮ้ย เลยเฮีย เออตายสัตว์ ยี่บอทมันเก่งเกิน โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยบอท ไอ้สัตว์มึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอไปดูกันทุกคน กูว่ามันเก่งเกินไปว่ะ กูเอาใหม่ดิสัตว์กูแพ้บอท ดันดอมไปเลยละกัน ชื่อบอทมันโหดเกิน ปรับเป็น <laughs> หมวดง่ายดีกว่านะครับ กูตีกับบอทไม่พอกูปรับมันเป็นหมวดง่ายอีกเฮ้ย ว่าไงซาสึเกะคุง มาเจอกันหน่อยสิ โอ้ไอสัตว์นี่มึงเก่งเกินเดี๋ยวมึงเจอกระถาหมาหมูไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอยากระถาหมาหมู โอ้ยโอ้ย มาดิไอสัตว์มาดิแม่เย็ด มาดิแม่ย้อยหนีกัน โอ้โหไอเหี้ยบอทนั่นเนี่ยกระถาหมาหมู
影分身の術。
ไปเลยลูกพ่อกระทืบหน้ามันนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอสัตว์มึงเดินไปไหนมันอยู่นี่ไอ้ โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย กระทืบมัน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 
お色気の術。
เอาผิดคาถา ไงวะ โอเคโอเคชนะแล้วเห็นไหมครับง่ายๆไอ้เหี้ย มันง่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแล้วกันเป็น normal แล้วกันนะครับ basic basic มาไอสัตว์ซาสึเกะคุง คาถาหมาหมู โอ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยเอาไอ้สัตว์มาดิ หนีไปหนีไป หนีไปหนีไปหนีไป
螺旋丸。
ไอ้สัตว์ไอ้กูประสาทอินอยู่ไอ้เหี้ย อย่ามึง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 มึงถอยไปเลยมึงถอยไปเลย วิชาหมามูโอ้ยเฮ้ยหน้าแหก มาดิไอ้สัตว์บอดกูก็ไม่ปานีไอ้ น้อยปากเสีย
螺旋丸。
มึงก็เจอคืนมึงต้องเจอคืน <laughs> เป็นไงเลยสัตว์นี่
影分身の術。
กระถาหมามู มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มึงไปไหน มันอยู่นี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้โกสันตีนะพวกมึงเนี่ย หน้าแหก ไหนมันนะไหนอะไอ้สัตว์นี่ไงไอ้สัตว์มึงเฟี้ยวอะ
色気の術。
คิดว่ามึงเฟี้ยวคิดว่า โอ้ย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  เป็นไงเป็นไงทุกคน ไอสัตว์เล่นคนเดียวกูก็มันได้นะมาโอเคเดี๋ยวผมขอ เริ่มใหม่แล้วกันนะครับ ผมเอาตัวอื่นแล้วกันซาสึเกะแล้วกันนะครับ ขอเลือกมาหนึ่งตัวแบบว่า random มาเลยนะครับผมจะไม่เลือกว่าผมจะเจอกับใครนะ random โอ้ยเชี่ย <laughs> กูท้อ เจอกาละ มันเก่งเกินกูไม่กลัวหรอกไอสัตว์กาละมึงก็แพ้กูหมดแล้วศึกตัดสินเกะนิน เป็นไงล่ะเป็นไงนะ อ่ะ ทุกคนกาละโอ้ยมันเก่งอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้เอาโหกูหลบกูยังโดนอีกโอ้ย กาละมันโหดเกินไปว่ะไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยนี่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 กูหนีเลยกูหนีเลยกูหนีเลยกูไม่อยู่แล้วกระถาหมาหมูเอาก็ไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัตว์บิดตัว หนีก่อนหนีก่อนคนเดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนนะครับ ไม่โดนเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่โอ้ยไม่เก่งจังวะไอ้เชี่ยนี่มาตามกูไอ้เชี่ยมันเก่งเกินมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หนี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  โอ้อย่าตามกูดิไอ้เหี้ย ต่อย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 หน้าแม่งเลยสัตว์ โอ้อะไรอ่ะ ไอ้สัตว์นี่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 โอ้โห พ่อมึงไอ้เหี้ย ใครเล่นตัวกาละไม่อยากโกงไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูยังไม่เลือกตัวเลยสัตว์ เอาสุ่มไปเลย <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอิลูกะมาไอสัตว์อิลูกะ <laughs> มึงเอากูอยู่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนดิไอ้เหี้ยนี่มึงรีบโห มึงรีบโหมาแล้วมาแล้วหนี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 เอาไอ้สัตว์ มึงโกงกูเดี๋ยวมึงเจอกระถาไฟกู กูไม่ได้เดินมึงคิดมึงเฟี้ยวอ่ะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ยเหี้ยมึงเก่งเกินไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์นี่เดี๋ยวมึงเจอกูคาถายังเงาโอ้ยกูยังโอ้ยมึงคิดว่ามึงโอ้ ขอกูต่อยสักหมัดได้ปะ กูยังไม่ได้ต่อยเลย ยังไม่ได้ต่อยเลยเฮีย เอานารูโตะแล้วกันนะครับตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมจะสุ่มมาหนึ่งตัวนะครับเพื่อเป็นคู่ศัตรู ของผมนะครับคู่ศัตรูเฮียอะไรๆสัตว์มึงรีบไหวเฮียเวลาพูดอะไรอ่ะ โอ้โหกูท้อว่ะ กูเจอกาละอีกเละ กาละคุงเฮียเก่งที่ไหนมึงคิดมึงเก่งมากมั้งไอ้เฮียนี่เออเอา ไอ้เฮียนี่โง่ไอ้เฮียนี่โง่ ไอ้เฮียนี่โง่ มึงโง่เลยไอ้สัตว์นี่ มึงโง่อ่ะ โอ้ยมันหลบได้ไงอ่ะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะ มึงคิดมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์โอ้ยโอ้โหทุกคนแม่งเก่งเกินไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอวิชาหมาหมู่ หนีก่อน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 มานากูหมดมานากูหมด มานากูหมด เว้ยยังไม่ตามมาอย่างไวว้ายอย่ามายุ่งกับกูว้ายอย่ามายุ่งกับกู ไม่ต้องมารักกู ไม่ต้องมารักกูไม่ต้องมา หลบนะเนี่ยไม่ผมวิ่งแบบผมรอมานานมันเพิ่มกว่าทุกคน สวนนี่สัตว์ไม่โดนอีก หลอกล่อหลอกล่อเขาเรียกว่าการหลอกเขาเรียกว่าการหลอกโอ้ เรา เอามาดิไอสัตว์มาดิโยนหน้าทิ้งไปดิสัตว์โยนทิ้งไปดิ
螺旋丸。
วิชานินจาปั๊ม อันนี้วิชาของอัมปอกู อัมปอกูสอนมา ไอชิดอะ เอ้า
影分身の術。
นี่วิชาหมาหมูไอสัตว์วิชาหมาหมูวิชาหมาหมู โดนกระทืบไม่เหมือนโดนกระทืบโดนกระทืบไปดิไอสัตว์นี่ไอสัตว์ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ตาย ไม่เห็นตึงไม่เห็นตึง ไม่เห็นตึงอย่างที่พูดเลย โอเคนารูโตะจบไปแล้วครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเลือกเป็นซาสึเกะคุงนะครับผม ซาสึเกะเฮ้ยมันต้องสมคู่เอ้ยมันต้องเจอคู่ปรับแบบสมน้ำสมเนื้อดิซาสึเกะไม่ต้องเจอกับนารูโตะเดี๋ยวกูขอปรับโหมดไปโหมดง่ายก่อนเฮียเดี๋ยวกูแพ้สัตว์ <laughs> โอ้เวทีมวยซะด้วยจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มาเดี๋ยวโอ้ยเว้ยกูพูดก่อนได้ไหม โอ้ย หลบหลบหลบนี่ไงหลบโอ้ยหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เก่งเกินไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ได้กดเลยคิดว่าเฟี้ยวไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งขึ้นได้โอ้ย โอ้โห กูไม่ใช้กระทงกระถาแล้วไอสัตว์ส้นตีนนี่แหละมาดิมึงมาดิมึง มาไม่โดน โอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ตึงเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์มันลอยเวน เดี๋ยวก่อนเถอะมึงนะกูเปลี่ยนตัวแล้วไอ้สัตว์ กูขอเล่นตัวไหนดี เฮ้ยนี่มันตัวตึงแห่งปีร็อกลีนะครับผมเอาล็อกลีล็อกลีล็อกลีไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยไหนมึงเจอมึงนี่แหละไอ้เชี่ยนี่แหละเมื่อกี้มันกระทืบหน้ากู เอาด่านไหนดีวะ นี่แหละนี่ครับผมด่านป่านะครับผมมา เข้ามาสิครับ มึงรู้จักล็อกลีน้อยไปแล้วไอ้สัตว์ นี่ไงล็อกลีล็อกลีล็อกลีไม่มีคาถาแต่กูก็เฟี้ยวกูก็ เฟี้ยวกูก็เฟี้ยวได้มึงไม่ต้องเฮ้ยล็อกลีมันเก่งมันเก่งมากทุกคนล็อกลีมันเก่งมาก
お色気の術。
หลบได้ด้วย โอ้ combo combo ว้าวไอสัตว์นี่มึงแพ้ทางกูแล้วมึงเจอกู ไอ้ เฮ้ยโอ้เจ้าวัด มาดิสัตว์มึงรู้จักวิชาขยายพริบตาไหมนี่โอ้ยโอ้โหล็อกลีมันเร็วเกินไปโอ้ย นี่ไงสัตว์โอ้ย น่าเซ็งกลางเฮียอะไรล่ะโอ้ย ไอ้ที่นี่ มาดิ เดี๋ยวมึงเจอนี่ไอ้สัตว์ เอ้าโอ้ย งงอ่ะงงไปไก่ตาแตกกูให้เวลามึงยอมแพ้กูโอ้ย ไม่พูดใช่ไหมไม่พูดใช่ไหมตายไปใส่โง่ เจ็บคอครับทุกคน เจ็บคอไอ้เหี้ยพูดเยอะไอ้สัตว์แป๊บหนึ่งผมขอกินน้ำมะนาวก่อนนะทุกคนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผม เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนกินจักรแลคนอินเดียนะครับ สรุปของมันดีป่าวะ <laughs> มา <coughs> กูขอเริ่มใหม่แล้วกันล็อกลีมันโกงไปอ่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นตัวโง่ๆแล้วกันเฮ้ย ผมอยากเล่นซาบุสะว่ะไอสัตว์ เห็นมันถือดาบไงดาบใหญ่ๆซาบุสะมันต้องเจอกับ คาคาชิ คาคาชิขอปรับแรงตึงๆไว้เลยเฮียกูไม่ได้กลัวเด้อ มาดิสัตว์ยังแม่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย <laughs> อันนี้คือท่าฟันมึงใช่ไหมนี่เน่นี่เน่นี่เน่ <laughs> นี่เน่นี่เน่ตายใส่โง่นี่เน่นี่เน่นี่เน่ <laughs> โอ้ท่าฟันมึงน่ารักมาก นี่เน่นี่เน่นี่เน่โอ้ยโอ้ยเธอทำเราเหรอ นายทำเราทำไมอ่ะ นายต้องเจอท่าไม่ตายเรานี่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 โอ้ยโกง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 กูบอกเลยว่าโกงไอ้เหี้ยโกงเกินเฮ้ยโกงมากทุกคนไอ้สัตว์ โอ้ย นี่เน่นี่เน่นี่เน่ <laughs> มันง่ายยังวะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ก็กากไอ้สัตว์เก่งเกินไปซาบุสะไอ้เหี้ยกูไม่เล่นละ ครับผมก็ได้จบไปเรียบร้อยสำหรับการเล่นเกมในตำนานเกมนี้นะครับผมเกมนี้ผมเล่นมานานมากๆเลยครับเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยตอนนี้ผมก็คิดถึงผมเลยกลับมาเล่นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากให้มี EP 2ก็อย่าลืม <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอยากให้มี EP 2ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ EP นี้ผมไม่อยากตัดต่ออะไรมากมายผมอยากให้ทุกคนเห็นความสนุกของผมนะครับว่าผมสนุกจริงๆเป็นยังไงนะครับผมโอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะเนี่ยมันเห็นไหมปุ่มไลค์อ่ะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe อ่ะ กดให้กูหน่อยดิสัตว์เลยนะฮะแล้วกดดีๆไหมกูจะเผาบ้านมึงนะสัตว์ไม่ yes